ในตอน Cat Gaming นะฮะ แล้วเราจะมาต่อกันจาก part ที่แล้วนะสำหรับเกม Dead Space นั่นเอง ระหว่างที่เราห่างหายกันไปนานนะฮะ เพราะติดที่เมมนั่นเอง วันนี้ถ้าผม cast อะไรแปลกๆไปนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เป็นเพราะว่าผมเป็นร้อนในนะฮะ พวกเหงือกบวมนั่นเอง ก็อาจจะ
I don't think my colleagues will accept that.
มีเสียง ที่แบบ
You've caused a lot of trouble,
ผิดอะไรงี้นิด หน่อยนะฮะ
but there's a way to make up for some of the damage you've done.
ก็ต้องขออภัยนะ ฮะโอเค มาเข้าเกมกันเลย
The emergency quarantine seal on crossover two A has malfunctioned,
อุ๊ฟ เก็บ ให้หมด
and as an engineer, you have the tools to repair it.
มัน คือ ตัง ตัง
You're much closer than anyone from the public sector.
เหรียญ
If you're truly
เฮ้ย
remorseful, this is your chance to show it.
มันคืออะไร
Repair that seal and it'll keep those monsters from reaching the population.
ภาพฝา ผนัง สินะ มันคืออะไร
It may even gain you some leniency, assuming you survive.
ภาพหลอนครับ เมื่อกี้มันคือภาพหลอนนะ
Now hurry!
เฮ้ย โอ้ นิดเดียวแม่งก็เอา โอ้ เดินไปเดินไป นิดเดียวแม่งก็เอานะ ใจแทบวาย โอ้โห เจอเพื่อนครับ เจอเพื่อน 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 ไม่ตาย ไม่ตาย ยิงแม่ง เปลืองกระสุนเนี่ยรู้ไหม เก็บกระสุนให้หมด โอ้ยแล้ว มานอนอะไรกันแถวนี้วะเนี่ย ง่วงก็กลับไปนอนในห้องไป ประตูนั้น ประตูนี้สินะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไร อ๋อ อะไรวะ มันคืออะไร อ๋อ เงา เงาตัวเอง เสียงประตูแม่งก็ดังไปไหม
The stasis module allows its user to reduce relative temporal flow in a small localized area.
โอเพ
Personnel are advised to refrain from using stasis on live organisms,
น นี่ถ้าเราไปมันจะเป็นแบบ
as this may have unforeseen consequences.
ศพ อันนี้ไหม ไปไหนวะเนี่ย ไปไงวะ ในห้องมันมีอะไรไหม เออ มันบอกให้กดแท็บ ตรงไหนวะ เออ นี่เหรอ ไอแท็บ ไอแท็บนี่เหรอ โอ้โห เย่ แม่ง เจ๋งว่ะ นี่ อืม เอาไปอีก Open Save อีกแล้วครับท่าน ไปไหนวะ เฮ้ย เก็บ เกมนี้ถ้าเราเจออะไรต้องเก็บให้หมดนะ ไม่ว่ากระสุนหรือเงินแบบนี้ ตรงไป มีอะไรให้เก็บไหม กระสุน กระสุน ตรงนี้เหรอ โอ้เย่
System activated.
ออนไลน์ อ้าว
Foreign matter detected.
อ้าว เจอเพื่อน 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 ยิงแม่ง ไหนอีก ฆ่าแม่งให้หมด ไหนวะ อีกตัวหนึ่ง อ๋อ อยู่นี่ ว่าไง
The plasma cutter is an excellent all-round tool
กระทืบมันก่อน ไปกระทืบกัน
designed to
กระทืบ กระทืบมัน หมดยัง
Quarantine lockdown lifted.
หมดแล้วครับท่าน หมดแล้วครับ เราจัดการพวกมันไปแล้วฮะ หมดแล้วฮะตอนนี้ กระสุนเต็ม ตรงไป ตรงไป ปึ๊บ โอเค ตรงไป โอเพน มันจะมีอะไรออกมาไหมเนี่ย ตรงไป เอ้ย
Attention.
ไหนวะเนี่ย
Emergency quarantine lockdown is now commencing.
เออ ลองตรงไป
All crossover tours between government and public sectors will be closed immediately.
ประตูนี้เปิดไม่ได้ เลี้ยวนี่แล้วกัน
Open the lockdown! There are people still in here!
เออ ไปไหนวะ
Shut up! Gotta be a way out!
ลูกศร มันบอกไปทางนี้ก็ไปทางนี้แล้วกัน
Keep checking!
ซ้าย ขวา ตัน ก็ทางซ้าย ตรงไป โหแล้ว สภาพบรรยากาศ มันจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย สภาพบรรยากาศไม่มีด้วย โหเย่ โอเพน โอเพน เสียง ได้ยินเสียงมาแต่ไกลครับ เซฟแล้วด้วยครับ เซฟแล้วด้วยครับ มันต้องมีอะไรโผล่มานะฮะ ไอตัวนี้ อย่านะ อย่านะ เราต้องสำรวจห้อง เอ้ย เอ้า อย่านะ เอ้า ประตูหาย ไอ้พวกนี้ ตอนแรกมันมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ เอ้า ยังไง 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 เฮ้ย โอ้ โอ้โห มึงทำให้ตกใจ ไหนอะ ไหนต่ออีกอะ ไหนต่อ เอาอีกแล้ว อือหือ ชอบทำให้ตกใจกันใช่ไหม ถ้าให้ผมเดานะ มันต้องให้ฆ่าทีละตัวแน่นอนเลย นี่ไง อย่างที่คิดจริงๆด้วย ไหน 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 ไหนอีก อ้าว โอ้โห วาร์ป เมื่อกี้มันเหมือนจะเป็นภาพหลอนนะที่ เออ ตัวของเราคิดไปเองหรือเปล่า
Foreign matter detected.
นั่นไง ยังไม่จบ ตัวมันคือ
Secondary
เอ้า
or
มัน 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 เออ ตัวอะไร โชก เตะ แม่งโหดร้ายครับท่านตัวของเรา อยู่ไหนเอก อยู่ไหนเอก เฮ้ย อื้อหือ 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 อ้าว นัดเดียวตาย ไหนอีก มาให้หมด อยู่ไหนอีก มาอีกแล้วเหรอ เฉือน ชก เตะ โหดร้ายครับ โหดร้ายอีกแล้ว เอาเอา ยังไง ยังไง อุ้ย ยังไง ยังไง ยังไง
Quarantine lockdown lifted.
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ มันหมดแล้ว เจอลิฟต์แล้ว ทางออก ทางออกหรือเปล่าฮะ โอ้โห ลง ลงก็ลง ลงก็ลง